ขอเสียงให้กับวงไม้หน่อยเร็ว พี่ดาและพี่ลูลา ขอเสียงกับ BNK48 ต่อไปพี่เจ๋งบิ๊กแอสและพี่หนุ่มกะลา โปเตโต้
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เข้าสู่งานประกาศรางวัลของคนดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ The Guitar Mag Awards 2019 Real Award for Real Artists
อยากจะหนีให้ไกล ที่ไหนก็ได้ ให้ไกลแสนไกล ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องกลัวใครจะสนใจ
Lifetime Achievement เรวัตพุทธินันท์
ขอขอบคุณที่ ได้มอบรางวัลที่มีคุณค่าอันนี้ให้กับคุณเรวัตค่ะ
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง
The Guitar Man of the Year
การเดอะพากินสัน
คือผมเคารพ The Guitar Mag มาก ๆ วันหนึ่ง แค่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงนี่ผมก็ตื่นเต้นมากแล้วครับ
Best Producer of the Year
ท่านผู้มีเกียรติครับ รัตนจันทร์ประสิทธิ์ครับ
Best Songwriter of the Year
ปามี่
ก็ขอบคุณ Guitar Mag มาก ๆ ค่ะ ที่ให้กำลังใจมี่โดยให้ชิ้นนี้มานะคะ
Best Star of the Year.
บุรินทร์
อยู่ดีๆก็หาย ไม่ตาม อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็งงฉันพลาดตรงไหน ถึงได้เดินจากไป ไม่บอกกันสักคำ
หลับฝันจินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ด้วยกันในราชวังของเรา จะมีเพียงแค่วันของเรา
เธออยู่ไหนแชร์โลมาเด้กำลงไปแล้วผมจะโรมาเอ้เธออยู่ไหนแชร์โลมาเด้แชร์โลมาเด้แล้วผมจะโรมาเธออยู่ไหนแชร์โล
New Wave of the Year.
แวนดอฟ
Rising Star Hip Hop of the Year.
ต้องทูพี
นะครับขอบคุณที่เล็งเห็น soul จิตวิญญาณของผมที่เขียนลงไปนะครับ ขอบคุณมากๆ appreciate ตรงนี้มากๆนะครับ
Best Choice of the Year.
ซิล
พวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหม รักเรา Change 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 your mind Change change your mind
Single Hit of the Year.
ปามี่
อยากให้ฉันเจ็บน้อยที่สุดเลยบอกกันให้ฉันรออยากให้ฉันนั้นมันอยู่รักเธอด้วยการที่มันท้อใจไปเอง ลองลืมกันไปเอง
Best Female of the Year.
ปามี่ ยอมจริงๆ ปีนี้ต้องยอมจริงๆแฮตทริกไปแล้วนะครับ
มีขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรและลุกขึ้นมาเป็น best ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดให้ได้เยี่ยมที่สุดนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
Best Male of the Year.
ป๊อปปองกูล
คงต้องบอกว่า ดนตรีมัน ช่วยชีวิตผมมาหลายครั้ง จนวันนี้ ดนตรีก็ก้าวเข้ามาในวันที่ผม ลงไปจุดต่ำสุดของชีวิตผมอีกหนึ่งครั้ง ขอบคุณ ทุกท่านที่ ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ
Best Band of the Year.
บอดี้สแลม
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่กับเธอ คนเดียว
Best Album of the Year ตะวันเลียตูด ศิลปิน The Rich Man Toy สังกัด Smallroom Popular Vote ผลิตโชค อายนบุตร
ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับรางวัล Popular Vote นะครับ Guitar Mag Award 2019 นะครับ ก็ปีนี้ได้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ รู้สึกดีใจมาก ๆ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุก ๆ แรง support ที่มอบให้กับผมแล้วกันนะครับ
วันนี้ ได้รางวัล ทรงเกียรติ มากที่สุดในชีวิตรางวัลหนึ่งเลยครับมากที่สุดเลยแหละคือในฐานะมือกีตาร์นะครับ คือ The Guitar Mag มันคือที่หนึ่งแล้วอะ
ตื้นตันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรางวัลที่เรารอคอยมาแสนนานนะฮะเพราะว่าเป็นรางวัลที่สำหรับคนดนตรีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ตั้งแต่เด็กๆเราก็เห็นชื่อนี้มา
ใช่
เคยซื้อมาอ่านซื้อมาดูก็
ตอนหัดเล่นกีตาร์ก็ได้หนังสือ Guitar Mag นี่แหละช่วยไว้
ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มารับรางวัลที่ <laughs> Guitar Mag นะก็ตื่นเต้นแล้วก็แปลกใจดีใจมากเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ